สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกันไป ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านอ่ะชื่อร้านอะไรนะครับ
เอ่อ Intensity Pro Shop ค่ะ
ครับผม Intensity น้องชื่ออะไรครับ
เอ่อนิ้งค่ะ
แนะนำตัวน้องนิ้งครับ
นิสัยนิสัยตลอดเลยเนี่ยทุกทุกทีทุกเทปมีผู้หญิงไม่ได้ทุกเทปเลย
น้องนิ้งเขาจะมาแนะ มานี่มาดูบอร์ด ก็เดี๋ยวจะ
มาดูบอร์ด
บอร์ดเนี่ยบอร์ดเดี๋ยวจะจะให้น้องหนิงเขาแนะนำว่าใน
บอร์ดค่ะ นิ้ง
ในน้องนิ้งน้องนิ้งอ่ะเนี่ยขอโทษน้องนิ้งก็แนะนำว่าในการเล่นก็
ค่ะ
wakeboard เนี่ยอุปกรณ์หลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือ wakeboard
ครับ
อืมเริ่มกับ wakeboard
ก็ wakeboard เนี่ยมันก็จะมีหลายราคาก็คือแล้วแต่รุ่นนะคะ
มีขนาดขนาดมันจะต่างกันไหม
อ๋อ
ใช่
ครับ
ก็คือ
รุ่นขนาด
ไซส์ไซส์ของบอร์ดอะค่ะเราก็จะดูจากน้ำหนักส่วนสูงของผู้เล่น
แล้วสำหรับเด็กนี่ก็จะจะเล็กลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ถ้าของเด็กก็จะเล็กลงมาค่ะ
แล้วพวกวัสดุอะไรมีมีมีแตกต่าง
ค่ะวัสดุมันก็
ส่วนใหญ่วัสดุเป็นอะไรครับ
แตกต่างกันตามราคาของบอร์ดก็คือถ้าบอร์ดที่เป็นรุ่นปกติเนี่ยมันก็จะเป็นบอร์ดโฟมอะค่ะ
อ๋ออันนี้มาทำมาจากโฟม
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าพอ ก็คือกีฬา wake เนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ wakeboard แล้วตัวเนี้ยจะเป็น
ครับผม
wakeskate
wakeskate ต่างกันไงครับ
ค่ะก็จะคล้ายๆกับสเก็ตบอร์ดอะค่ะพี่ก็คือหยิบมาดูได้นะ
มันมันสั้นๆนะ อ๋อที่มันเป็นกระดาษทรายเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระดาษทราย
อ่าฮะใช่มันเป็น
อ๋อนี่ครับ
นี่คือ wakeskate ก็คือ
อันนี้คือสเก็ต
ตัวเนี้ยใช้รองเท้าผ้าใบเล่นแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
wakeboard เราก็จะมีบูท
อ๋อก็ก็คือ
ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำต่อ
ก็คืออันเนี้ยเล่นกับรองเท้าผ้าใบ
ก็บูทจะมีสองแบบสองประเภทก็คือเหมือนเมื่อกี้ตัวนี้จะเป็นหัวเปิดแล้วก็จะมีรุ่นหัวปิดเออเขาจะเรียกอย่างเงี้ย
หัวเปิด
คือยิ้มกันแหละแค่ยิ้มกัน
หัวเปิด
มันค่ะ
หัวเปิดนี่เหมือนรองเท้าแตะ
อ่าฮะคล้ายๆกันก็ถอดง่ายใส่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ความแบบว่าสบาย
อืม
ก็คือที่นี่ก็คือมีมีสำหรับถ้าคนจะเล่น wakeboard ก็คือมาตัวเปล่าแล้วมาซื้อที่นี่แล้วก็
อ่าฮะใช่ค่ะ
เล่นได้คอร์สเล่นให้เป็น เล่น
ก็
อืม
ไม่เป็นก็ฝึกก่อน
ค่ะก็ครั้งแรกก็แนะนำให้ฝึกเล่นก่อนเล่นเสร็จแล้วก็
ฝึกก่อน ค่อย
ถ้าได้ก็
อยากจับจ่ายอะไรก็
อ่า
เดี๋ยวว่าจะซื้อกลับบ้าน
มีอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซื้อกลับบ้านก็สี่ห้าอัน
รองเท้า
บอร์ด
โอ้ อุปกรณ์ safety ตัวเองก็คือชูชีพ
safety ครับ ชูชีพครับ
ที่เวลาเป็นสิวก็ทาหน้าอะไร
ค่ะ
นั่นผงพิเศษ
ครับ
กัน
ก็ชูชีพมันก็จะมีสองแบบอะค่ะก็จะมีแบบตัวที่พี่จับเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวหนา
น้ำ ครับผม อ่า ตัวหนาครับ
ตัวเนี้ยมันเขาจะเขียนไว้เลยว่า Coast Guard Approved ข้างในก็คือสามารถช่วยชีวิตได้
ไหนพี่ลองพูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้ดิ
อ๋อ Coast Guard approve ลองดิ
ไม่ได้ไม่ได้กดสกาย
เขามาจากตุรกี
เตอร์เตอร์เตอร์กิสนะเตอร์กิส
Original
แล้วแล้วอีกบอร์ดนึงครับ
ค่ะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเดี๋ยวกันนะ
เป็นยังไงครับตัวไหน
ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ก็คือ
อ๋ออันนี้มัน
มันบางกว่า
มันจะบางกว่าเนี่ย
บางกว่า
บางก็คือใช้สำหรับพวกเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นแบบรุ่นที่บางเพราะว่าเวลาเราเล่นอุปกรณ์ใช่มันจะได้ความคล่อง
คล่องตัวปะ
อ๋อแบบเหมือนแบบเล่นท่ายากได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวมากกว่า ค่ะ
อืม
ตีลังกงตีลังกานะ
อ่า อ่าอ่า
สุดยอด
มีท่ายากด้วย
ครับ
ถ้าสิวเยอะก็ใช้อันหนา
ค่ะ เออ
แต้มเข้าไป
จะได้ได้ปิดให้มิด
เดี๋ยวเจาะยางเลย
โอ้ อ่านอกจากเจ้าชูชีพแล้วมีอะไรอีก
ค่ะ แล้วก็หมวก
หมวกครับ
อันนี้ค่ะ
นี่ครับ
เฮ้ย ยังไม่ขาดจะกัดหรือเปล่าพูดตอนนี้
หลักๆคือหมวกก็คือ save หัว
ค่ะใช่
ถูกต้องครับผม มีมีแบบความแตกต่างไหมแบบหมวกรุ่นเป็นรุ่นแบบ
ก็มีค่ะก็จะมี รุ่นพวกเนี้ยมันก็จะเป็นรุ่นธรรมดาฟองน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้า
รุ่นว่า อืมจะมีฟองน้ำข้างใน
บางรุ่นเนี่ยก็จะมีเป็นที่ปิดหูสำหรับ
อ๋อมีปิดหูด้วย
ใช่ก็คือเหมือนการอุบัติเหตุอะค่ะบางครั้ง
กันน้ำเข้าหูได้ปะ
ใช่มันก็มันก็
ไม่ได้หรอก นิดหน่อย
ประมาณเหมือนคล้ายๆแก้วหูฉีกอะไรเงี้ยเวลาน้ำมันเข้าแรง
อ๋อไม่ได้กระแทกแรง
อ๋อแบบกระแทกอย่าง
ใช่
ใช่ไหมครับ
นี้ใช่ไหม
มันก็จะเหมือนแบบ
อืมก็ save ไว้ก่อนนิดนึง
ค่ะ
อ๋อ
ฮะ
ด้านนี้นะครับ
อันนี้ครับ
handcraft ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะถุงมือ
แปลว่า
โกเฟล
โอ้อ่านี่ไงตุรกี
กลับกลับมานะ ก็ที่
ถุงมืออ่ะถุงมือนี้
เตอร์กิสก็พูด
ค่ะ
อ่ะ
อย่างนั้นนี่
โอเคโอเค
มีความจำเป็นยังไงครับ
อืม
ถุงมือ
ถุงมือนี้ก็ ป้องกันเหมือน
เวลา
เวลา
ยุง
เราจับ
ที่จับ handle ค่ะ
กัด
handle
ก็
อืม
ฮะ
ถุงมือป้องกันยุงกัดอะไรอ่ะ
ก็เหมือนแบบเวลาเราเล่นจับ handle เนี่ยมันก็อาจจะทำให้
เออ
อืม
มือด้านแล้วก็เจ็บอะไรเงี้ยมันก็ช่วย
อืมนี่ไงด้านหมดแล้ว
หน้าหรือมือ
อ๋อ มือ
ค่ะ
อ๋อก็มีคือ
ก็ถ้า
อันนี้ครับอันนี้ก็ป้องกัน
ด้านนี้นะครับ
กันแดด
เหมือนกันกันแดด
ค่ะก็กันหน้า
ปกติไม่ใช้ร่มครับ
เออ
อันนี้ครีมกันแดดเอาไว้ทา
ก็ก็ถ้าพี่สะดวกถือถือลงไป
กลับมาไงวะเนี่ย
ถือลงเล่นได้ครับ
ก็ได้ก็ได้ค่ะ
โอเค
อ่า
ปกติแล้วต้องทาก่อน
ค่ะก็ต้องทาก่อน
ครับทาหน้า
อืม
ก่อนที่จะไปโดนแดด
ได้แบบทาหน้า
ค่ะ
อ๋อพวกนี้ทาหน้าได้
ค่ะนัดบางรุ่นนะก็ถ้าพวกสเปรย์อะค่ะบางครั้งมันก็จะทาลำบาก
ทำไมอะครับ
มันฉีดนิดนึงเขาเขา
สเปรย์มันฉีดไง
อ๋อนึกว่าทาลำบากนึกว่า ทาลำบากต้องทาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ฉีด โอเคครับก็ไอส่วนที่เหลือก็มีพวก
ค่ะ แล้วก็มีแบบพวก
อ่ะอ
อันนี้คืออะไรครับ
c เซสซอรี่
อุปกรณ์แบบอ c เซสซอรี่
อันนี้อะไรครับ
GoPro ค่ะตัวนี้จะเป็นกล้องถ่าย
ใส่ใต้น้ำ
ในน้ำ
ถ่ายในน้ำ
ใช่วันนี้มันกันน้ำได้
อืม
ส่วนอื่นๆก็เป็นพวก
ค่ะพวกอ c เซสซอรี่แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรื่องเข่าอะไรเงี้ยค่ะ support
accessory แฟชั่น อ๋อนี่ไงข้อไม่ค่อยดี เนี่ย
แล้วก็มีบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาขึ้นอุปกรณ์บางครั้งลงมา
ช่วยได้
ครับผม
ก็ support
อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับในการเล่น แล้วก็มีอุปกรณ์แบบพวกแว่นแฟชั่นแฟชั่นอะไรก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ดากอน
อ๋อก็
ตัวนี้คืออันนี้เรานำเข้าเองอะค่ะ
นำเข้ามาที่ร้าน
จากจากประเทศอะไรครับ
เออตัวนี้แดด
นำเข้ามาจากเนี่ยของเตยเนี่ยท่าเรือ
ไม่ใช่ของก็สั่งมาเว้ย นำ
เกลียดมาก
นี่เป็นสินค้านำเข้ามีพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็
เออ มี
เรียกว่าคุณผู้ชมที่สนใจถ้ามาเล่น
ครับ
เวคบอร์ดที่นี่ก็แวะเข้ามาช่วยอุดหนุน
อ่า ช้อปปิ้งได้
ก็ช้อปปิ้ง
แล้ว
อืม
อันนี้ครับที่ผมบอกกันแดดครับ
เออนาร่ม
อ่าใช่
อันนี้ขายอยู่
อันนี้ค่ะ
อย่ากลางนะครับ
ดังได้ค่ะพี่
เข้าหน้าไม่เดี๋ยวเข้าหน้า
อ๋อ
นี่คือร่มครับ
แล้วมันเป็นสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ย
ใช่ก็มันคล้าย
อ้วนใช่ป่ะสองชั้นสามชั้นอ้วน
ไม่ใช่ถุง
คนอ้วน
ๆเหรอ
ตลกจริงๆเลย
แสดงว่ามีบ่อยไงพี่มีบ่อยไงเลย
นี่รายการอะไรเนี่ย โอเคครับครับ
อารมณ์กันแดดแล้วก็พวกกระเป๋ากันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกัน
อืม
ครับผม
อ่ะ
ก็
เรียกว่าครบครบถ้วนคร่าวๆคร่าวๆ
ครับครับไม่
ค่ะ
ให้มาติดตามกันดูต่อ
อ่า คือทั้งหมดนี้ที่น้องเขาพูดเนี่ยน้องเขาเล่นไม่เป็นครับเขาท่องสคริปต์เมื่อกี้นะ
อืม เอาจริงดิ
ไม่ใช่น้องเขาประจำอยู่ที่ร้านเล่นเป็นไหมครับ
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยเก่งกว่าพี่เอกแน่นอน
เหรอ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ไม่รู้ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของอ่าที่เป็นห้องพักของที่ Thai Wake Park แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันข้างในนะครับ ว่าจะมีอะไรแบบบ้างครับ แล้วก็ เรียกว่ามีเนี่ยครับตามผมมาเลยครับ อ่านี่ครับก็เป็นห้องนะครับผมมีเตียงมีทีวี แล้วก็ตู้เย็นครับ อ่า ตามผมมาดู ส่วนห้องพักก็เรียกว่าเป็นแบบสบายๆนี่ในส่วนของห้องน้ำเฮ้ย
เฮ้ยนี่ อะไรเนี่ยโอ้
พี่ทำอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
ทำธุระส่วนตัวเลยครับ
ไอแอบซ่อนใครไว้หรือเปล่ามีไหม
ไม่มีไม่มีนี่ไงอยู่ในนี้ในนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ในนี้
อ๋อ ชักโครก นี่ครับก็เรียกว่าเป็นห้องที่มีขนาดกระทัดรัดแล้วก็ก็สำหรับพักผ่อนเวลา
อ่ะ
ค้างคืนนะเล่น wakeboard เสร็จเย็นๆค่ำๆปุ๊บก็นอนพักตื่นเช้ามาก็ไปเล่นต่อนะ
ใช่ครับ ตื่นมานี่เห็นทะเลเลย
ไม่ไม่ใช่ทะเลเขาเรียกอะไรนะบึง
อ๋อ บึงบึง
บึงบึงบึงนี่ครับ
ทะเลสาบได้ปะ
ทะเลสาบ
เลก
โอ้โหพ่อหนุ่มตุรกี มีทีวีก็เหมือนห้องพักทั่วไปก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าพักได้ครับผม
ที่นี่มีช่องเดียวครับแฟชั่นเมื่อกี้เรากดไล่ดูแล้วมีช่องเดียว
จริงเหรอ เวอร์มีทีนิวด้วย
ไม่มีเหรอ
นี่ทีนิวไปทั่วโลกแล้วตอนนี้
ไหนกดดูดิ
ขี้เกียจหาช่อง ก็มีเตียง นอนก็เหมือนห้องพักทั่วไปครับก็
ทั่วไปครับทั่วไปก็
แต่ว่าค่อนข้างจะเรียบง่าย
อ่าแต่แนวว่า
และการผ่อนคลาย
อ่าผ่อนคลายแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ฉูดฉาดอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่อนข้างจะสงบด้วย
เขาเรียก minimalist อะ
ภาษาอังกฤษเขาเยอะจริงๆวันนี้เรียบร้อยมากข้างในข้างนอกที่พักนี้ก็ลมพัดเย็นสบายตลอดเลยครับผมอากาศดี
อ่าอากาศถ่ายเทคือสบายครับ feel ก็เหมือนแบบ
บรรยากาศเลย
ไปพักพวกชายหาดอะไรเลยคล้ายๆกันนะแต่ว่าเย็นตา
เรียกว่าคือถ้า ถ้าตั้งใจจะมาเล่น wakeboard แล้วก็ได้การพักผ่อนเรียกว่าเต็มที่เลยครับเล่นทั้งกีฬาแล้วก็พักผ่อนผ่อนคลาย
ครับ
ข้างนอกนี่ลมลมดีมากเลยอะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ลอง kneeboard กันไหมครับเป็นไงครับพี่เอก
เจ็บ
เจ็บตอนนี้นะครับผมผมก็อยู่กับพี่ให้พี่เอสอนนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรครับพี่
Wakeboard ครับ
wakeboard ครับก็ ทักษะอ่าเรียกว่าการเตรียมตัวเบื้องต้นสำหรับการเล่น wakeboard เนี่ยจะต่างกับ
ครับ
kneeboard ใช่ไหมพี่
ครับนิดนึงครับ
อ่า ให้พี่เอเชิญแนะนำเลยครับ
ครับการเล่นของ wakeboard เนี่ยการเล่นเข้าโค้งอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับการจังหวะการดึงการแนวลายที่เราต้องไปก็คล้ายกันแต่ว่ามันต่างกันที่เรายืนขึ้นละพอยืนขึ้นเราต้องมีการทรงตัว
คล้ายๆกัน ทรงตัวเรียกว่าแบบการผ่อนถ่ายน้ำหนักที่เท้านี่มีความสำคัญละ
นะครับ ใช่ครับ
และสำหรับคนที่นั่งยังไม่รอดเลยเมื่อกี้ก็คงหมดสิทธิ์สำหรับ
ลองได้นะอาจจะไม่ถนัดนั่งอาจจะแบบถนัดแบบยืนมากกว่าก็ได้
ลองได้ครับลองได้ นะฮะ
ไม่จริงอะ
แล้ว
โอเค
จำเป็นไหมว่าต้องเอาเท้าไหนนำถนัดข้างไหน
จริงๆจริงๆมันเล่นได้ซ้ายหรือขวานำได้หมดนะครับเพราะมันจะเหมือนกันแต่ว่าแนะนำว่าคนเล่นใหม่ๆเนี่ยเอาขวานำไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลาเข้าโค้งมันจะง่ายแล้วพอเราเล่นเป็นแล้วเราค่อยลองสับซ้ายขวาดู
อ๋อ เหมือนกันครับ ขวานำ อ๋อจริงอ่ะ อ๋อ อ๋อครับจำเป็นว่าถ้าถนัดขวาต้องเอาขวานำถนัดซ้ายต้องเอาซ้ายนำ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าเวลาเราเล่นไปแล้วเนี่ย
ไม่จำเป็นใช่ไหม ก็สลับได้
ใช่ครับ
อ๋อครับ เมื่อกี้นอกเรื่องนี้นึงพี่เมื่อกี้ผมเห็นมีร้านกับไก่ขายของกับ
อ่า
พวก wakeboard ด้วยครับเชิญพี่เอมีอะไรโปรโมทด้วยครับ
ครับใช่ครับ ก็คือร้านร้านนี้คือร้านชื่อ Intensity Pro Shop นะครับก็เป็นร้านของของที่นี่เองครับ
ของที่นี่เองอ๋อครับผม
ก็อ่า มีอุปกรณ์ทุกอย่างครับตั้งแต่ basic
อืม
นะครับอ่าบอร์ดที่ advance หรือจะเป็น
บอร์ด
accessory พวกแว่นตาชุด
เสื้อผ้าชุดแว่นหมวกอะไรมีหมดก็คือสำหรับคนที่มาลองเล่นก่อนก็คือสามารถเช่าอุปกรณ์ของที่นี่เล่นแล้ว
ใช่ ใช่ครับลอง ครับ ใช่ครับ
คิดว่าสนใจละจะเอาดีด้านนี้แล้วก็สามารถติดต่อซื้อได้
ลองเข้าไปสอบถามดูเราอาจจะเข้าไปขอลองดูก่อนว่าเพราะบอร์ดแต่ละตัวอาจจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ขอลองก่อน อ๋อ
บางทีเรา เราต้องเลือกบอร์ดที่เราชอบด้วยเล่นแล้วใช่
ก็คือเอาเหมาะกับเราด้วย มาถึงการ ให้พี่เอสอนการแบบออกตัวอย่างนี้อ่ะเป็นจุดสำคัญ
อันนี้คือเรียกว่า wakeboard เลย
wakeboard
ครับ
wakeboard
ก็ยืนยืนการใส่อะไรอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยถูกแล้วนะครับแล้วก็จับ
เล็บเล็บยาวไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวครับ
คือใส่หลวมๆไว้อย่างนี้ครับ
ไม่ได้ตัดมา
แต่รวมๆไว้อย่างงี้ใช่ครับแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเราเราเปิดหัวไหล่เพื่อเพื่อเราจะไปด้านนี้นะครับเราก็อยู่อย่างนี้เลยนะพยายามหันไหล่มาเวลา
อ๋อโอเคครับ เปิดไหล่นี่เปิดหน้า
เราเดี๋ยวเราต้องฝืนป่ะ
อ่า
นี่ไง
ไม่ไม่ต้องฝืนนะครับเปิดหันไหล่มาอย่างนี้ครับ นะอันนี้ดี
อ่ะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้น
เออถ้ามันลากไปเรื่อยๆก็ไม่ล้มแล้ว
ดีขึ้นครับ
แล้วแล้วพอเหมือนมันจะเหมือนกับ kneeboard ไหมครับพอถ้าสมมติว่ามัน
เอ๊ะลืมลืมลืมเลยเหรอว่าล้มอยู่
มัน เออไม่เป็นไรรู้รู้ไหมพอมันกระดกกระดกเราต้องทิ้งน้ำหนัก
ไม่ไม่ครับอันนี้ไม่อันนี้จะไม่กระดกเหมือนอันที่แล้ว
อ๋อไม่กระดกเหมือน kneeboard นะครับก็คือเราก็ปล่อย
นะครับแต่อันนี้ เลี้ยวง่ายกว่าอีก
เลี้ยวง่ายกว่า
เมื่อกี้ถ้าออกไปได้แล้วก็คืออยู่ในท่านั้นไปเรื่อยๆเลย ไปใหม่ๆเรานั่งอยู่นั่งอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับเวลาเลี้ยวก็โอเคเอียงไปด้านหลัง เอียงไปเลยครับไม่ต้องกลัวล้มเอียงไปเลยครับ
ฮะ เยี่ยมไปอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยมันจะโหนโหนเชือกอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเลี้ยวออกไปแล้วง่าย
แต่แต่ตอนนี้ผมจะล้มแล้วพี่
อ๋อไม่ล้มครับเพราะว่าเชือกมันจะดึงอยู่ นะครับ
อ๋อแล้วก็เราก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็คือทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหลังเวลาเลี้ยว
ทิ้งหนักไปด้านหลังเลยครับ
ก็คือไอ้นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เราเพียงแค่ทิ้งน้ำหนักตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะออก
ตั้งใจฟังฟังแล้วก็ประมวลผลแล้วก็เวลาออกสนามจริงก็กลับ
ผมจะตั้งใจฟังแล้วก็ประมวลผลแล้วก็จะนั่งเชียร์พี่เต็มที่เลย
ไม่ยากพี่เมื่อกี้ตกน้ำมาแล้ว
อย่าดึงอันนี้สำคัญนิดนึงว่าอย่าดึงเชือกถ้าเราดึงเข้าหาตัวเนี่ยมันเชือกมันจะตึงไว้เดี๋ยวมันจะหย่อนพอหย่อนเราก็จะล้ม
ก็มันคือกระชากครับ
ให้ให้ให้เราเกร็งไว้เฉยปล่อยให้มันลากไปแต่อย่าไปดึงสู้กับมันถ้าดึงสู้กับมันส่วนใหญ่จะล้ม
อ๋อครับพร้อมไหมพี่ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เฮ้ยเสียงหนักแน่นเลยดิ
พร้อม
พร้อมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเจ้า
อืม
wakeboard กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับนะครับ
ไป สวัสดีพี่ ใส่ชุดดิ
ไปใส่ชุดเลย
Oh my god.
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราสองคนเนี่ยได้ลองเล่นทั้งเจ้า kneeboard แล้วก็ wakeboard แล้วเรียกว่าก็สนุกครับแต่ว่าอย่างที่พี่เอบอกตอนแรกก็อาจจะมีล้มบ้างมีตกน้ำอะไรเป็นธรรมดาครับ
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ล้มบ้างล้มตลอด
ล้มตลอดตอนพี่เอก็ล้มตลอดก็สนุกครับผมคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกนอกจากการเล่น
<laughs> ล้มตลอด
wakeboard แล้วอยากให้พี่เออ่าพูดถึงเรื่องของร้านอาหารแล้วก็โปรโมชั่นในการ
อ่า
ค่าบริการในการมาเล่นนะครับผม
ก็เรื่องร้านอาหารนะครับเราก็มีอาหารหลากหลายสำหรับทุกชาตินะครับแต่หลักๆก็คือจะเป็นอาหารไทย
อาหารไทยใช่ไหมครับ
นะครับแน่นอนแล้วก็อาหารพวกสปาเกตตี้อะไรเราก็มีได้ครับ
ทั่วไปก็คืออาหารทานเล่นขนมขนมอะไรก็มี
ใช่ครับขนมอะไรมีหมดกาแฟนะครับมีหมด
เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมแล้วในส่วนของร้านร้านอ่าร้าน pro shop
อ่า Pro Shop ครับร้านชื่อ Intensity Pro Shop นะครับก็เป็นร้านอ่านำเข้าอุปกรณ์กีฬา wakeboard ที่ใหญ่ที่สุดแล้วในเมืองไทย
อ๋อ
นะครับก็มีอุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายนะครับ
ก็คือมีตั้งแต่ รองเท้าหมวกเสื้อผ้านี่
รองเท้าหมวกเสื้อ
ครีม
ครีมกันแดดอะไรอย่างงี้ก็
ครีมกันแดดอ c เซสซอรี่ทุกอย่าง
ตัวได้ซื้อไปกินเล่นอยู่
ไม่ใช่ครับกินไม่ได้
อ๋อนั่นเอาไว้ทาครับ
ก็แล้วในส่วนของอัตราค่าบริการในการเล่นเจ้า wakeboard เนี่ยครับพี่
ก็มีราคาหลายแบบนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นวันธรรมดาก็จะถูกกว่าเสาร์อาทิตย์นะครับ วันอังคารเนี่ยเป็นวัน Lady Day
อ๋อวันอังคาร Lady Day
นะครับ ผู้หญิงจะราคาถูกพิเศษถูกมากเลย
อ๋อ ฮะวันอังคาร
แล้ววันนั้นผู้ชายจะเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ
ราคานี่ตามตามอายุ
เราจะมาวันอังคารนะพี่
ตามอายุด้วยป่ะครับ
อะไรนะครับ
ตามอายุด้วยป่ะครับ
มีราคาสำหรับเด็กก็มีครับ
เป็น rate rate อายุป่ะ
อายุต่ำกว่าสิบแปดเราก็จะมีราคาโปรโมชั่น
อย่าอย่าเล่น รู้รู้เลยรู้เลย
เราน่าจะมาวัน Lady Day นะความจริงแล้วจะได้แบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว วิกที่สั่งซื้อไปได้แล้วพี่
แล้วในส่วนของ ค่าบริการที่พักอีกทีครับพี่
ค่าบริการที่พักนะครับก็มีเป็นอ่าเจ็ดร้อยแปดร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยกับเก้าร้อยมีสอง
เจ็ดร้อยเก้าร้อย
เก้าร้อย
สองเรทราคานะครับผม
ครับ ก็ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมมากันได้พี่ฝากคุณผู้ชมเลยว่าที่นี่มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ฝากเชิญอยากเชิญชวนทุกคนมาเล่นนะครับกีฬานี้เป็นกีฬาที่อ่า เหมาะกับเมืองไทยเพราะว่าเราเมืองร้อนพอเราลงน้ำก็เย็นสบายแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะเรามีการสอนนะครับมีอุปกรณ์พื้นฐานให้เล่นคือเข้ามาในการเริ่มเล่นเนี่ยง่ายนิดเดียวคือเตรียมเสื้อผ้ามาอย่างเดียวที่เหลือเรามีให้
ร้อนใช่ครับลงน้ำก็เย็นสบาย สอนครับผม ง่ายครับ ครับ เวลาเปิดปิดครับพี่
เปิดเก้าโมงครับปิดหกโมงครึ่งอันนี้ในส่วนที่เป็น table แต่ว่าอาหารเราก็เปิดก่อนเปิดแปดโมงแล้วก็ปิดสองทุ่ม
ในส่วนของที่เป็น wake เปิด แล้วปิดก็ อ๋อครับผมก็ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมอยากสนุกเล่น wakeboard เปียกน้ำแล้วก็แบบท้าทายได้ออกกำลังกายด้วยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็มากันได้ครับที่นี่ครับผม
ครับ ครับไทยเวกพาร์คลำลูกกาคลองหกครับ
ไทยเวกพาร์คลำลูกกาคลองหกวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมาที่
ครับ
ให้โอกาสพวกเราสองคนมาเล่นแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการ
ครับขอบคุณครับ
Survey ของเราก็หมดเวลาละก็สนุกมากเลยว่าเราสองคนมาลองกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำนะ
ได้ออกกำลังเลย
ใช่ครับผม
เหนื่อยเลยเพลียเลยวันนี้
เล่นไปสองรอบเองเนี่ยเอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าครับผมคุณผู้ชมติดตามกันดูว่าเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามดูวันเสาร์ครับทาง
ทีนิวทีวีครับ
เวลาด้วย
บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งครับผม
ครับผมวันนี้เราสองคนแล้วก็พี่เอต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่เอครับสวัสดีครับ
ครับครับ
Rude boy bass, mash up the place. And fuck you.
Together we can play some rock.